เมื่อคืนนี้ตอนที่ แนนซี่ไข้สูง แล้วคุณแม่พามาโรงพยาบาลมันก็ดึกมากแล้ว ไม่อยากให้โทร
โอมตามหลังพี่ ตามหลังพี่โอมตามหลังพี่มา
ทำไมหนูต้องดูหลัง ทำไมรถพี่โอ๊ตทำไมมันมี3 ล้อ อะพี่โอ๊ต
ไม่รู้
ตกใจหมดเลย
มัน
หนูเห็นว่าพี่โอ๊ตแซงไปแล้วอ่ะ
จะชนพี่เพื่อ
ปีนี้คุณแม่ไม่ได้อยากเชิญใคร
พี่โอ๊ตไม่แซง
จะเรียกแม่ก็ดีเหมือน
อย่าแซงโอม
คุณแม่ไม่ชอบความเรียบนะคะพี่ตรี
พี่ขับไม่ถึง100หรอก
ฮะ
คุณยายชอบนักร้องอยู่คนนึง พยายามเชิญมาหลายปีแล้วนะคุณแม่ ถ้าปีนี้ลูกแก้วทำได้ ลูกแก้วจะลงมือค่ะ แต่ว่านักร้องคนนี้คิวยากมากเลยนะเข้าถึงยาก แก้วเดี๋ยวแม่ช่วยนะ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
เดี๋ยวพี่โอ๊ตขยับรถหน้ามาดีๆเนี่ย
จะได้ตอบคุณยายได้เต็มปากว่างานเนี้ยลูกแก้วเป็นคนจัดเองครับ
โยกรถอ่ะพอแล้ว
สักนิดเป็นไรไป
พอ นิดนึง
ลูกสาว
ขอนิดนึง
คุณยาย
เดี๋ยวโอมฟังคำบอกคำเดี๋ยวพอพี่โอมไฟเขียวยัง
ยังไม่เขียวเลย
ไฟเขียว ไฟเขียวยัง
ยังไม่เขียวเลย
พี่เขียวแล้วไปเลย
คุณยายชอบ
ไปได้ให้โอมนำดีกว่าไปโอมนำเลย นำเลยโอม อย่าขับเร็วนะ
ดูแลแนตตี้
ขับ60ไป
ไม่บทบาท ไม่ทำหนังสือ
ขับ60เลยจ้ะ ขับ60
ขับ เออขับไม่เกินขับไม่เกิน60พอ
ฮะ
ขับไม่เกิน60
หนูขับ57
อืม
ถ้าขับเกิน100ดีกว่า
โอมจอดเลยโอมจอดเลย
ไม่หรอ
โอมจอดไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวโอมเดี๋ยวพี่จะมาโอมจอดข้างๆไว้ก่อน เดี๋ยวพี่บอกให้โอมมาโอมก็มานะ โอมขับตรงๆเลยนะพี่ที่จะถ่ายโอม
พอได้แล้วเกิด เถียงกันไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ไปได้ยัง
คุณปิ่นเข้าไปหาแนตตี้เถอะค่ะ
แป๊บนึง อย่าชนรถพี่นะ
ฮะ
อย่าชนรถพี่นะ
มาเหรอไปเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันนึง โอมขับตรงๆมาเลยนะ
ตรงๆเส้นเดียวเหรอ
อืม
ไปละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้าลูก
อุ๊ย
เสร็จยัง
ไม่ต้องลุกหรอกลูก
เฮ้ย ศพกูเป็นอะไรเนี่ย มาเลยมา มาเลย
แม่ยังไม่อยากให้แนตตี้กลับ
บีบแตรด้วยบีบแตรด้วย
มันจะอยู่กันได้ไม่นานเอง
โอ้โหแม่ เขาแค่ขู่ไปอย่างนั้นแหละ ฉันว่าเขาไม่มีทางเอากลับไปง่ายๆหรอก อย่างน้อยต้องเอาแนตตี้อยู่ เพื่อจะเป็นข้ออ้าง จะได้เข้ามาหาพ่อไง
ไปเลย ไม่จอดเพื่อ
แม่กินอะไรยัง ฉันเห็นน้ำเต้าหู้ข้างล่างมีขายนะไปกินน้ำเต้าหู้กันนะแม่
มาตี้เอาน้ำไป
คราวหน้า